โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง หนึ่งวันเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับสำหรับเกมนี้เนาะเอ่อหลักๆเลยก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็น quest daily นะครับ daily กับ weekly นะครับเอ่อผมดูแป๊บนะ คือมันจะมี อ่าเอาง่ายๆ quest daily ก่อนนะครับ quest daily ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เคยคุยกันไปคลิปที่แล้วแล้วเนาะ quest daily ก็มาทำให้มันครบนะครับห้า quest นะ โอเค quest daily ห้า quest เสร็จแล้ว daily เนี่ยมันจะมี contract ด้วยก็คือ เราต้องมาซื้อใบ contract ทุกวันนะครับ ซื้อไว้ก่อนยังไม่ต้องทำก็ได้นะ ซื้อเก็บไว้ก็ได้ครับ ซื้อไว้อย่างน้อยเข้ามาซื้อไว้ก่อนนะทำทำตอนไหนก็ว่างก็มาทำนะครับ มันจะอยู่ข้างข้างที่ใส่ขนนกตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้นะครับสามใบมาซื้อไปด้วย แล้วก็เวลาเปิด quest ก็ให้เช็คดูด้วยนะครับ ว่าถ้าว่ามันเป็น quest ที่ไว้ตี world boss หรือเปล่า ถ้ามัน quest ตี world boss มันก็จะเสียเวลาหน่อยนะครับ หรืออาจจะทำไม่เสร็จเลยนะครับ เนี่ยอย่างตรงเนี้ยผมก็รับมามัน quest ตี world boss เนี่ยนะครับ เนี่ยมันให้ demon demon ไอ Cannon Cannon of the West เนี่ย มันให้ตี Cannon of the West ก็คือมันอยู่ตรงนี้ นี่ใช่ไหมนี่ Cannon เนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยเป็นมันเป็นมอนประเภท heroic ครับ มันอาจจะมันจะเป็นพวก elite หรือพวก world boss เงี้ยมันจะนานๆเกิดทีครับ มันจะเสียเวลานะครับ ถ้ารับ quest ก็ลองอ่านดู แต่คือมันไม่บอกอะ quest มันไม่บอกว่ามันให้ตีตัวอะไรเว้ย คือมันเป็นตัวมันมันเป็นตัวหนังสือยาวๆแบบให้เราอ่านเสร็จปุ๊บ มันก็ไม่บอก สุดท้ายมันก็ไม่บอกอยู่ดีว่าให้ทำอะไรก็ ลองอ่านดูก่อน ถ้าใครอ่านแล้วแบบเข้าใจว่าโอเค มันให้ตีมอนเฉยๆเนี่ยสิบห้าตัวอย่างเงี้ย เออ ก็รับไอ้พวกนั้นจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็มันจะมี daily ที่อยู่ใน Abyss นะครับ daily ที่อยู่ใน Abyss ด้วยนะครับ อย่าลืมไปทำ เดี๋ยวเข้าไปดูให้นะครับ อันนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ Contract ใน Abyss นะครับ ซื้อได้ทุกวัน ทำได้ทุกวัน แต่ว่าอันนี้มันจะง่ายมากนะครับ มันก็แค่ตีมอนนะครับ แล้วก็ซื้อไว้ ซื้อไว้ ยังไม่ต้องทำก็ได้นะ แบบใครไม่ว่างก็ยังไม่ต้องทำ ซื้อไว้แล้วก็รับทีเดียวก็ได้นะครับ ซื้อซื้อไว้นะครับ มาซื้อทุกวัน มารีทุกวันอยู่แล้วนะครับ ไอ้ quest พวกนี้จะได้ daily เยอะมาก ไอ้ได้แต้ม Abyss เยอะมากนะครับ แล้วก็เอ่ออ่าใน Abyss ไหนๆก็มา Abyss แล้วเนาะ ขอพูดเรื่อง Abyss แล้วกันเอ่อเวลาหลอดใกล้จะเต็มอะครับ หลอด Abyss ใกล้จะเต็มอะ อ่าเราควรจะมารอตี orb นะครับ รอช่วยกันตี orb เพราะว่าแต่ละฝ่ายมันต้องแย่งกันตี orb นะครับ orb คือไอ้ตรงนี้นะครับ ตรงกลางเกาะสามอันนี้นะครับ มันจะต้องมาช่วยกันตี แล้วสมมติถ้าเราตี orb ชนะเนี่ย มันก็จะนับ cooldown ไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมันก็จะมาเริ่มเก็บหลอดใหม่นะครับ ทีนี้ orb มันได้อะไร orb มันก็คือถ้าฝ่ายไหนได้ orb เนี่ยหนึ่ง orb มันจะได้ buff นะครับหนึ่ง orb มันจะได้ buff เพิ่มแต้ม Abyss ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดว่าฝ่ายคุณเนี่ยได้ orb สามลูกเลยก็จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแต้ม Abyss เพิ่มขึ้นหนึ่งวันนะยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วใน orb แต่ละอันนะมันจะเข้าไปฟาร์มได้นะครับ เข้าไปฟาร์มแต้ม Abyss ใน orb ได้ คนละห้านาที คนละนะ เข้าไปมันจะสุ่มไปเจอห้องคนข้างในสี่ห้าคนน่ะสี่คนนะครับ ก็พยายามเข้าไปฟาร์มกันด้วยแบบว่าหาเวลาว่างไปฟาร์มนะครับ แล้วก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกก็คือ เวลาเปอร์เซ็นต์ใกล้เต็มอ่ะก็มาช่วยกันตีคนนะครับช่วยกันตีคนกัน orb ตี orb นะครับ ก็สำหรับกิวใหญ่ๆผมว่ายังไงเขา mass อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่เล่นโซโล่หรือแบบว่าคนที่ยังไม่รู้แล้วกัน อ่า ก็มาช่วยกันหน่อยนะครับ ตอนเนี้ยอย่างเซิร์ฟผมเนี่ยฝั่งมารมันเหมือนแบบก็ไม่ค่อยได้เยอะมาก ฝั่งเทพเยอะกว่าก็เลยได้เปรียบอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเราสุ่มเราเปลี่ยนเซิร์ฟไปเจอเซิร์ฟอื่นอย่างเงี้ยที่ฝ่ายมารเขาตึงๆอ่ะมันก็ต้องช่วยกันนะนะสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟอื่นก็ฝ่ายเราได้ orb เม็ดเดียวหรือไม่ได้เลยอย่างเงี้ยก็ไปช่วยเขานะครับ เข้าไปช่วยเขาหน่อย อ่าทีนี้ก็จะมีพวกเป็น weekly ละที่เหลือมันจะเป็น weekly นะครับ ก็ daily dungeon ขึ้นชื่อว่า daily dungeon แต่รีราย weekly นะครับนะครับ อันนี้จะรีอีกหนึ่งวัน สิบแปด ชั่วโมง อ่าดันนี้เราจะไปลงเพื่อหาหินตีบวกนะครับ จริงๆอ่ะเราควรจะดันเกียร์ของเราไปให้สุดก่อน แล้วแบบพอหินตีบวกหมดหรือเงินหมดอ่ะก็ค่อยมาลงนะครับอ่าแต่ก็พยายามลงก่อนก่อนให้มันรีอ่ะก็ลงให้ครบนะครับ ดันนี้เราจะเน้นเหมือนอ่าเล่นให้จบให้ไวที่สุดนะครับสาม wave ให้ไวที่สุด มันก็จะได้หินพวกนี้มานะครับ เน้นตีตัวใหญ่นะตี elite อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นอีเวนต์นะครับอีเวนต์เนี่ยพยายามอย่าให้กุญแจเต็มก็พอนะครับ ไปลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าถ้าติดไม่ติด top สามก็ไม่ต้องเปิดก็ได้แล้วแต่บางคนนะครับ แต่ถ้าบางคนอยากเคลียร์กุญแจให้หมดไวๆก็เปิดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อ่าอยากได้รางวัลดีๆหน่อยก็รอติด top สามนะครับ หรือได้ได้ที่หนึ่งค่อยเปิดก็ได้นะครับ แต่อย่าให้กุญแจเต็มนะ มันรีมันรีเรื่อยๆนะอันเนี้ยนะครับ วันหนึ่งผมได้สี่นะ แต่บางคนอาจจะได้สองนะครับ ลองดูก่อนเพราะว่าผมซื้อพรีเมียมไม่รู้มันมีผลหรือเปล่านะครับอ่าจริงๆอีเวนต์มันจะมีอีกอันนึงก็คือที่มันจะขึ้นมาข้าง minimap อ่ะ มันจะเป็นอีเวนท์ที่เป็นรูปธงสีแดงๆนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเนาะ มันจะมีสามแบบก็คือตีบอส กัน wave กัน wave มีสองอันคือกันประตูกับกัน wave ที่ลงมาจากยาน อันนั้นน่ะ มันจะใช้กุญแจแยกกับอีเวนต์ตรงนี้นะครับ กุญแจมันจะแยกกันนะครับ ก็ไปเคลียร์กุญแจด้วยอย่าลืมไปเคลียร์กุญแจไม่งั้นเดี๋ยวกุญแจมันตันแล้วมันจะไม่รีนะครับ เอ่ออีกอย่างหนึ่งที่พยายามไปใช้กันก็คือแต้มดัน พยายามไปใช้แต้มดันกันด้วย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันตันนะครับ อ่าคุณจะไปใช้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่จะหาของเนาะ แต่ว่ารอบถ้ารอบของ X X A Exploration ของธรรมดาเนี่ย มันจะแยกดันกันรอบละเจ็ดดัน นะครับ เอ้ยไม่ใช่รอบเจ็ดดันละเจ็ดรอบไอ้เหี้ยพูดผิด ดันละเจ็ดรอบมันจะแยกกันแต่ว่าไอ้พวกนี้เหมือนจะไม่เสียแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ลงกันอยู่แล้วแหละ อ่าสำหรับ Conquest นะครับ Conquest จะนับรวมกันทั้งหมดเลยเห็นไหมห้ารอบนะครับ แล้วมันก็จะรีเรื่อยๆนะค่อยๆรีนะครับ อืม ก็จะรีเรื่อยๆพยายามอย่าให้มันเต็มนะไอ้พวกเนี้ยนะครับ รอบดันกับ อ่าแต้มแต้มเปิดกล่อง นะครับ อืม เอ่อ Transcendent เนี่ย จริงๆ Transcendent มันใช้รอบดันเดียวกันกับดันหาของนะครับ แต่ถ้าใครอยากมาลงก็ลงได้นะ มาหาคาน่านะครับ มาหาไปใส่ไว้ก่อน ใครอยากได้ก็ มาลงได้นะครับ แต่ผมไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะมันใช้รอบดันเหมือนกันไง ผมอยากดันของก่อน แล้วเอ่ออ่ะไหนๆก็พูดละขนนกกับ ขนนกกับเอ่อ Stronghold อย่าลืมไปเปิดด้วย เข็มขัดเนี่ย ถ้าเราจะตีให้มันเป็นสีทองเราต้องไปลง Stronghold ใน Rift ใน Rift ของอ่าฝ่ายอีกฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ ใครเล่นมารก็เข้า Rift ไปก็เจอเทพเนาะ ใครเล่นเทพเข้า Rift ไปก็จะเจอมาร มันจะเป็น map ของศัตรูที่เราสามารถไปไล่เปิด Stronghold ได้กับเปิดถ้ำได้เหมือนกันนะครับ เข้าไปก็อย่าลืมไปเปิดด้วย ถ้าถ้าเข็มขัดอ่ะแค่ถ้าเก็บแค่บ้านเราอ่ะมันไม่พอ มันไม่พอทำสีทอง มันต้องไปเปิดสักสามสี่อันนะครับ ของบ้านของฝั่งตรงข้ามนะ แล้วขนนก ถ้าเก็บขนนกครบแล้วอ่ะ เราจะสามารถทำ amulet ทองบวกสิบได้ แต่ว่ามันก็จะใช้เงินเยอะหน่อยนะครับ ไม่หน่อยละใช้เงินเยอะเลยกับแต้มตีบวกนะครับ ก็ไปเก็บกันให้ครบ นะ เดี๋ยวผมแปะเว็บไว้ให้แล้วกัน เว็บดูขนนกนะครับ เอ่อ เนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ตีต่อเลย มันใช้เยอะมากเลยเนี่ย แต้มไอหินตีบวกเนี่ยนะครับ เนี่ย แต่ผมมีใบแล้วนะ ใบมีแล้วนะครับ ใบมีแล้ว แต่ว่ายังตีไม่ได้นะครับ มันจะทำได้จนถึงสิบเลย นะครับ บวกสิบสีทองเลยนะครับ อ่า ต่อไป อืม ไม่มีอะไรแล้วปะ เดี๋ยวดูก่อนนะ arena ใครอยากลงก็ไปลงนะครับ มันลงได้เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ พวกดันพวกนี้ผมก็ยังไม่ได้ลงนะครับ อันนี้ก็ไปลงได้นะ ใครอยาก ใครอยากลองก็ไปลงได้ ผมก็ยังไม่ได้เริ่มเหมือนกันนะ ไอ้พวกนี้นะครับ มันก็ได้ของไปแลกแหละ อ่า เนี่ย trade shop เนี่ยมันก็แลกพวกนี้ได้นะครับ ก็ลองไปเก็บเก็บแต้มกันดู อืมสำหรับ อ่า คุยเรื่องฟาร์มหน่อยแล้วกัน เรื่องฟาร์มเงินตอนนี้ ที่ฟาร์มเงิน ง่ายวิธีที่ ง่ายที่สุด ไม่ใช่ว่าได้เงินเยอะที่สุดนะหมายถึงว่าง่ายก็คือ มันมันเริ่มทำได้เลยก็คือ ตีมอนหาของทองไปขายครับเพราะว่าของทองในตลาดเนี่ยก็ พอมีราคาอยู่เนาะพวกอาวงอาวุธ มันก็มีทุกชิ้นแหละของทองอ่ะเว้ยโอ้ยเลื่อนไกลเกิน เนี่ยพวกเนี่ยขายได้อย่างต่ำก็สองแสนสามแสนนะครับมันก็ตีมอนมันก็ได้เงินด้วยนะฟาร์มใน Abyss ก็ได้ใครแบบ เวลา Abyss เหลือเยอะๆก็อยากไปฟาร์มก็ไปฟาร์มได้นะครับมันให้เวลาฟาร์ม Abyss มันก็จะให้หินนี้มาด้วยเนี่ยหินนี้มันก็ไว้ใช้เติมชั่วโมงได้นะครับไม่จำเป็นต้องเติม วี ไอ พี ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณอยาก ได้เวลาวิทย์เยอะเนี่ยก็ฟาร์มไปด้วยแล้วก็ drop หินนี้มันก็กดได้หนึ่งชั่วโมงเม็ดละหนึ่งชั่วโมงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฟาร์มได้นะครับไปฟาร์มใน Abyss ก็ได้ ฟาร์มข้างนอกกับใน Abyss มันจะต่างกันเรื่องของเงินที่ drop จากมอนนิดหน่อยนะครับแต่สุดท้ายถ้าเราจะหาของทองมันก็สุ่มอยู่ดีนะ อยากหาของทองมาขายมันก็แล้วแต่ดวงนะครับ เอ่อ มีอะไรอีกไหมอ่าเรื่องบิวบางคนถาม build Gladiator ผมนะครับมีคนถาม build Gladiator แต่ว่าบิวมันยังไม่นิ่งเลยครับผมเปิดให้ดูไปก่อนแล้วกันเนาะเอาแบบ ก๊อปก๊อปกันไปก่อนเนาะ แต่คือผมก็ไม่ได้บอกว่าของผมมันดีนะ ผมก็แค่แบบว่าผมก็มั่วๆไปอ่ะนะครับ ก็ลองลอง เอาเอาไปดูเท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่า เอ่อผมก็ยังไม่ไม่ complete เลยนะครับแล้วก็ ยังไม่ค่อยมีใครให้คุยด้วยเลยอาชีพนี้ในกิลก็คนเล่นไม่ได้เยอะนะครับ หลักๆเวลาฟาร์มผมจะใช้แค่ skill หมุนเลยนะเว้ยก็คือไปตีตีตีใช่ไหม ตีตีเสร็จแล้วเราก็ใช้ skill อันนี้ buff เรานะครับ buff damage เรา แล้วก็ใช้ไอตัวนี้ลดเกราะจะใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ก็แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆเว้ยเพราะว่าหมุนมันดูดเลือดอยู่แล้วไงหมุนมันดูดเลือดแล้วมันก็รี cooldown มันหมุนได้เรื่อยๆอยู่แล้วครับ ก็นั่นแหละก็ หลักๆก็มีเท่านี้ไปก่อนฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะครับเรื่องตีคนตอนนี้ยังไม่ชัวร์เลยเพราะว่า เอ่อ บางทีบางคนเราก็ตีไหวบางคนเราก็ตีไม่ไหวมันของมันก็ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็แต่ผมไปเจอดาบโล่ตัวหนึ่งอ่ะมันเก่งมากเลยดาบโล่ มันจะมีดาบโล่อยู่ตัวหนึ่ง ไอตัวเนี้ยใช่ป่าวะตัวนี้คือดาบโล่ปะวะเนี่ย เนี่ย มันถึกมากแล้วมันแรงมากคือผมไม่รู้ว่าคือตอนเนี้ยอาชีพนะถ้าถามผมว่า พี วี พี แบบ มันไม่ไม่นับไม่หนึ่งหนึ่งด้วยนะคือพวกผมลุมลุมตีแบบว่า สี่ห้าคนลุมตีหนึ่งคนอะกว่าจะตายนานมากแล้วผมเกือบตายด้วยคือผมซัดกับกับมันอยู่หนึ่งหนึ่งใช่ไหมผมซัดกับมันอยู่ผมสู้ไม่ได้เพื่อนผมมาช่วย <coughs> มาฮิวมาลุมตีมันอะ ไอ้ห้าหกคนอะลุมตีคนคนเดียวอะ เกือบเกือบเอามันไม่ลงอะแล้วผมเกือบตายด้วย คือดาบโล่มเก่งมากตอนเนี้ยนะ แล้วของก็ไปส่องของในเว็บดูแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเลย skill ก็ยังไม่สิบหก แล้วแต่วิธีการกด skill กับอัพ rune ด้วยมั้ง อืมแต่เท่าที่ดูตอนนี้ดาบโล่เก่งมากนะครับมันดูดเลือดด้วยอะไรด้วยนะก็ เรื่องบิวเดี๋ยว รอบิวนิ่งก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาทำให้แบบ full build เนาะตอนนี้ก็แคปแคปจอไปก่อนนะครับ เอาเท่าที่ได้ไปก่อนแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ อย่าลืมไปเคลียร์ daily กันด้วย เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกได้นะ เดี๋ยวเจอกันครับ ไปละ บ๊ายบาย